สวัสดีจ้า เอฟ ซี จ๋ามาจ้ากินตำซั่วขนมจีนจ้าข้าวเหนียวร้อนๆกับแม่ติ๋วค่ะ มาเด้อมาเด้อ โอ้เขาอายห่วยๆเลยค่ะ มีไก่ขาหนึ่งค่ะ ไก่หนังหายแล้วค่ะ <laughs> กับปลาทูหนึ่งตัว ปลาทูตัวเป่งๆเลยค่ะอบหนึ่งตัวหางขาดอืม มาเด้อมาเด้อ มา แรดิสสี่ลูกค่ะกระถินนะคะ มังยะติ๋วจะตอดเข้ามาจังหน่อยได้บ่ ได้บ่ นี่เนาะค่ะเนาะ อืม มักนาวเก็บหลังบ้านเด้อค่ะเขียวๆ มาตำใส่ อืม ตำซั่วยะติ๋วบีบบักนาวก่อนเด้อยะติ๋วมักกินส้มจ้ะ อืม อึ๊บ อืม ดูดมือกระแซบแล้วจ้ะพี่น้อง มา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  มากินน้ำยายติ๋วเด้อ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วกับผู้กำลังจะติดตามค่ะ กระถินอ่อนหลังบ้าน ผักกระถินแก่กับหลังบ้าน
ท่านพ่อ ข้าหนาวเหลือเกิน ข้าทนไม่ไหวแล้ว
ผักกาดหอมแถมมาน้ำก๋วยเตี๋ยว
กระสุนน่ะข้าจำได้นานแล้วแต่หนาวเกินไปข้าทนไม่ได้ขอรับ
แซ่บแซ่บ หวานจ้ะและดี เหมือนกับกิน เหมือนกับกินมันแก้วบอระบือเลย
สอดคล้องกับท้องนภา ส่งอย่างคล่องแคล่ว ส่งที่ฉันตายละเอียด หิมะตกจิตใจไม่ถดถอย สายลมเพียงผู้หน้า
มาแซ่บๆน้ำยายเด้อ ทุกคนทุกคน มาพริกติดปาก <laughs> แม่กระถินยายแกะห้อย แต่ก่อนยายบ่กล้าซื้อกิน เพราะว่า บ่รู้ว่ายายจะกินได้บ่ แต่ก่อนโลละร้อยยี่สิบ ไปแมคโคร เขาให้เป็นถุงด้วยเขามาแบ่ง ตอนนี้หนองคายปลูกได้แล้ว โลละแปดสิบบาทซื้อครึ่งโลสี่สิบบาท มาลองมึง
อดีตประมุขไร้ความเมตตากับท่านใช่หรือไม่ ท่านยังจำที่ข้าเคยเล่าเรื่อง
หืม ปลาทู
ประสบภัยทางทะเลได้ไหม
แซ่บจ้ะ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆปลาทู
จากที่ท่านพ่อจากไป ท่านแม่ต้องเลี้ยงดูทั้งครอบครัวคนเดียว
เก่งละหกสิบบาทสองตัว
คล้ายกับท่านมากเลยใช่ไหม
แขวกกบ่มีละ
เด็กของข้า เคยขี่ม้ากับแม่บุญธรรมจูเหมย
กินโซ่ก็จะบ่แซ่บปานใดจ้ะ เอากินตามหิวเฮานี่แหละเนาะ
แต่ต่อมา ท่านแม่บังคับให้เรียน
เห็นบ่
เป็นกุลสตรี
ยายติ๋วกินข้าวกับข้าวปุ้น ไข่ห่างๆก็มีเด้จ้ะ อืมได้กินหัว ตัวไก่
ท่านแม่บอกว่า วิชากระบี่จูเหมยเลิศล้ำทนทั้งชีวิต จูเหมยป้องกันตัวไม่ได้ แต่งงานกับคนดีๆดีกว่า
ได้เฮ็ดบ้านแดงมา สี่ปีละ เขาไปที่หาเนี่ย ได้เห็นแต่หมู่กินยายก็บ่กล้าซื้อกินว่ามันแพง แพงนี่บ่ว่า แต่ว่าซื้อมาแล้วย้านกินบ่ได้แล้วมันเสียเงิน แต่แบบนี้ฮู้แล้วว่ากินได้
ยอมรับว่าตัวเอง เป็นแค่เครื่องมือให้ท่านแม่ใช้ประโยชน์เท่านั้น แต่ซ่อนลึกในใจข้า ก็มีเสียงเสียงหนึ่งพูดกับข้าอยู่เสมอ ชีวิตของคนเรา มีแค่ครั้งเดียว
มาแซ่บๆนำกันเผ็ดๆส้มๆบักนาวใส่หน่วยหนึ่งเลย
จะฟัง คนจะร้องเจื้อยแจ้วอยู่ในหุบเขา ฟังเสียงฝน ยามกลิ่นดอกไม้ ไม่ใช่เรื่องที่หัวใจ
อืมน่ารัก ก็จึงจะกินเบิดนี่แหละสมอยาก
ข้าได้บอกท่านแม่
อืม ไข่ห่างๆ
ว่าข้าอยากมีชีวิตเพื่อตัวเอง
ขอจบคลิปกับขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบายเลิฟๆทุกคนจ้า